สวัสดีนะครับ เดี๋ยวพามาชมอีแต๋นซิ่งครับ คันนี้นี่ลงมือทำเองครับ ว่าจะไว้ขนข้าวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ยิงสี ข้างหลังเป็นสีดำครับข้างหน้าเป็นสีฟ้า แต่ตัวบางโคนยังไม่เสร็จครับ เหล็กไม่พอ เดี๋ยวปีนี้เอาไปกินนี่ก่อน เดี๋ยวว่าจะปิดตรงนี้ครับ สวยเลย ออกแบบเองครับ ไม่เหมือนใคร นี่ครับ ก็จะเป็นทรงนี้ครับ พอได้ขับไปสวนไปนานะครับ เดี๋ยวซื้อธงชาติมาใส่ครับสองข้าง ข้างหน้าเป็นสีฟ้านะครับ ข้างหลังเป็นสีดำ ดูอย่างเงี้ยก็ย้อนแสงนะครับ ว่าจะทำไว้ขนข้าวนะครับ ไม่ได้ใช้เหล็กใหม่นะครับ เหล็กเก่า ตอนนี้ก็จะเป็นเกียร์โลครับ ไม่ใช่เกียร์สองลูกนะ นี่ครับ เป็นเชื่อมยังอยู่เลย เก็บยังไม่เสร็จครับ ก็ทำเรื่อยๆ วันไหนว่างก็ทำ จวดเหมือนเหมือนอื่นแน่นอนครับ แต่สียังไม่ได้เก็บอีก นู่นคันนั้นก็เท่นะ อีกแบบรุ่นเก่าไอ้คันนั้น คันนี้ว่าจะใส่ตู้ลำโพงหน่อย คันนี้เดี๋ยวมีตังค์ค่อยใส่ ใส่เกียร์สองลูก ทำเองครับ ออกแบบเองไม่เหมือนใคร ทรงนี่ถูกใจเจ้าของรถพอ เดี๋ยวจวดแน่นอนครับ เดี๋ยวก็เหลือมัดเงงครับ ผมเจาะทะลุตรงนี้เลยครับ จากข้างหลังตัวล็อก นี่ มันจะได้ดึงสลักง่าย ตอนนี้นี่ประหยัดประหยัดครับ เหล็กสองแผ่นได้เลย ก็ไม่เนียบอะไรครับ ไม่ไม่ใช่ช่าง แต่ก็พอดูได้